อันนี้คือของแถมนะ ของแถมผมแถมให้คนดู สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Summoners War Chronicles PALADIN อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับก็มี patch เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็อนาคตอาทิตย์ต่อๆไปมีอัปเดตหมดเลยนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจเลยนะก็เดี๋ยววันนี้เราเปิดเสร็จหาสมุดเสร็จก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า rune ที่ผมใช้ก็ทำมาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้ร้อยแต่ว่าต้องรีบใช้อยู่แล้วมันเป็น meta ใหม่เลยนะครับมารอบนี้ผมก็จะเก็บสมุดนะครับมีอยู่ประมาณพันกว่าใบเองเพราะว่าผมแอบเปิดไปแล้วนะครับผมแอบเปิดไป สองพัน กว่าใบนะครับแล้วก็เปิดแล้วก็ทำ rune เพื่อที่จะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูเนี่ยแหละว่าผมทำ rune ประมาณไหนเดี๋ยวเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวเปิด rune ให้ดูผมทำพาราน้ำก่อนแล้วกันนะหกเล่มหลุด rate หรือเปล่าวันนี้หลุด rate หรือเปล่าหกตัว พันสี่ร้อย ใบไปครับ ทำ rune แบบ ดี เค มืดกันเออประมาณนั้นแหละ โอเค สิบใบแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเราจะค่อยๆไปเพราะวันนี้สกอร์น้อย เมื่อเช้าที่ผมเปิดเนี่ยการันตีรอบหนึ่งแม่งได้ เจ็ดแปด ตัวเลยนะเว้ยแบบสองร้อยครั้งอ่ะยี่สิบทีใช่ปะแม่งออกแบบ เจ็ดแปด ตัวไม่ได้โกหกของจริงแต่หลุด rate ไปแล้วห้าอย่างเงี้ย แปดตัวผมหลุด rate หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอเคครับรอบที่สามยังเงียบอยู่นะครับตัวที่สี่ ผมจะไม่ skip นะเพราะถ้าเกิด skip แล้วมัน มัน cutscene เนี่ยคือแสงมืดแน่นอนสกอร์เราน้อยเพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆเปิดแล้วกันวันนี้นะไม่อยากไปเร็วมาก นะครับ โอ้ย ห้าสิบแล้วเฮ้ยกูโม้คนดูไว้เยอะเพื่อนเอาหน่อย อย่างน้อยๆสักซองก่อนการันตีอ่ะอามาหนึ่ง มาหนึ่งเอ้ยลองพูดแบบคราวที่แล้วมีใครหลุด rate แสงมืดในนี้บ้างครับเนี่ยมันก็จับเราได้ไงเพราะว่าเราทำไปแล้วไง
風が届くところ、あたしの矢ありってね。
ใช่ปะ มันก็จับเราได้ไง อืมแล้วไปธนูลมซะคนละโยชน์เลยนี่ครับหลุด rate ไปหนึ่ง แม่ ไปให้มันจับทางอะดิ โอเคครับแต่มาหนึ่งตัวละต้องมาอีกตัวหนึ่งต้องมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ฟ้าไม่ม่วงเลยครับ ฟ้านี่สว่างจ้าเลย อ้าวอย่างเงี้ยโอเค อย่างเงี้ยโอเคน้อง และ
正義とは何か
เที่ยงธรรม
教えてみせよう。
มาแล้วหนึ่งพาราดินน้ำเที่ยงธรรมผมยังจำคำพูดมันไม่ได้เลยนะ ธาตุน้ำ อืมเงียบเที่ยงธรรมแล้วเช้า ทำไหมอ่าเช้านอนครับน้องเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย เออไปตลกอีกแล้ว โอเคก็ถือว่ามาสองอะผมว่าโอเคแล้วนะอันนี้คืออันแรกคือเราไม่เจ็บละ สองร้อยแรกคือเราไม่เจ็บละ มาอีกสักตัวไป ให้น้องๆเขาร้องกันละงม เปิดน้อยเปิดเยอะมันออกตลอดไอ้หนุ่มคนเนี้ยไอดีมันบั๊ก โอเค เงียบอยู่ โอเค เฮ้ยโอ้โหไม่ม่วงเลยว่ะ โอ้ แปลกๆละ ผมว่าแปลกละอันนี้ very good มาเล่นกันเถอะไปที่ลิงไฟหลุดไปอีกหนึ่ง เฮ้ยผมลืมป่ะเดี๋ยวผมปิดเสียงแป๊บนึงนะคนดูโหลพี่ผมเปิดเนี่ยไอ ซี เอสโค้ดดีกว่าพี่พี่ปล่อยเลนผมเลยแสงมืดอะตัวอะไรก็ได้พี่ไม่ต้องพาราก็ได้พี่เอาโพก็ได้พี่ครับพี่ครับผมมาครับพี่ มาแน่รอบเนี้ย ผมบอกเลยไปฮะ อืม ถ้าออกมานะมึงดราม่ากูบอกเลยไปถึงถ้ากดโลเมื่อกี้ ออกมาดราม่า <laughs> เฮ้ย เฮ้ยการันตีที่สองมันไม่มาเลยว่ะ แนวใหม่คนไม่มีแนวนี้ยังไม่มีการแย่งกันเกิดขึ้นแล้วผม skip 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 แล้ว skip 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 ไม่หยุด skip skip แพนด้าน้ำ skip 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 แล้วผมพอ อ่าของใส่เราต้องไปเรียกน้ำจิ้มก่อนวะ ขออนุญาตเรียกน้ำจิ้มตรงนี้ก่อนนะ แม่งเอ้ยเขายังไม่ล็อกโค้ดให้กูแอะ อ่า เอาละไม่ออกเลยเอาละชัดชัดมาแน่ถ้าแม่ไม่ว่า เอาอยู่ดีหากมืดมาวะโอ้โหหางมาทุกท่านเลย โอ้ย ไม่แล้วภาพมันไม่ม่วงอะพาราลมเราจะไม่ตันไงคนดู ขอสามตัวขอเนี่ย ในในสองร้อยเนี่ยขอสองตัวแล้วก็เดี๋ยวการันตีหนึ่งก็คือจบละ โอ้ ไอ้ จี เอ็ม เขาจัดให้ผมยังวะ โอ้ ร้อนละ ว่าแปลกๆคนดูผมว่าแปลกแปลกมาก ผมว่าแปลกๆเลยอะอันเนี้ยกูว่าเขาเขียนโค้ดผิดกูบอกให้เพิ่ม rate เขาลด rate ชัวร์ เฮ้ย เจมส์ โอ้ หนัก หนักแล้ว อุ้ย ก็ยังดีวะ หุยหุย หุย เฮ้ย
我が子らに祝福を授けよう。
แม่ หลุดไปหนึ่งปกติเนี่ยเวลาหลุดสองเนี่ยมันมีโอกาสหลุดเป็นแสงมืดนะคนดู ผมบอกให้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
正義とは何か
เที่ยงทำนะครับเช้าไม่ทำเช้านอนโอเคก็ยังโอเคก็ถือว่ามาก็ถือว่ามาอ่ะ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 ขออีกตัวหนึ่งอ่ะขออย่างเงี้ยอีกตัวหนึ่งไปกันต่อ
教えてみせよう。
ขออีกตัวหนึ่งผมจะได้ไม่ต้องเปิดต่อเว้ยมันเปลือง เฮ้ย โอเค มาละ
神聖な風は我らと共にある。
ผิดสิ ไอ้หนุ่มเอ็งไปข้ามตู้ซะแล้วอ่ะ เออก็ยังดีอะที่ไม่ใช่ไฟเนอะพวกเรา โอ้โห สุดท้ายละ โอเคครับไม่ครบนะดูก่อนนะขอเช็คก่อน สิบสามพอแล้วปะคนดูสิบสามผมว่าโอเคแล้วนะแล้วก็ไปเปิดลมดีกว่าลมเราขาดกี่ตัวสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ขาดห้าตัวที่เราเหลือเนี่ย โอ้โหสบายลมดีกว่าครับไป อืม ดอกแรกไม่มาดอกที่สองไฟเริ่มไหม้สบงแล้วนะ โอเค ลมมันพูดว่าอะไรนะน้ำเนี่ยเที่ยงธรรม ลมเนี่ยอะไรนะ สายลมปะเออมีคำว่าลมอ่ะ
幸せな夢に連れて。
โอ้ไปไอ้นี่ออ ไปหลับซะแล้วไปง่วงไงเออมันรู้ว่าผมยังไม่นอนเนี่ยโอ้ยหลุดอีกแล้ว เผื่อหลุดได้บอมอ่ะถ้าหลุดในนี้เป็นบอมมืดผมโอเคนะ ผม happy นะ ถ้าหลุด rate ตรงนี้แล้วได้บอมมืดอะ happy อะ มาหน่อยเว้ยเพื่อน โอ้โห หนักเหมือนกันเนอะ เวลาไม่ได้อะแม่งเข้าใจเลยคนที่แบบเติมน้อยๆแล้วดองสกอร์อยู่หกร้อยใบอะกะว่าแม่งมาแน่ๆตัวหนึ่งอย่างเงี้ยหกร้อยใบเว้ยธาตุละตัวสรุปแม่งได้การันตีละหนึ่ง กเวกก็ไม่ได้ อืมผมเข้าใจคุณนะครับ โอ้โหเฮ้ยเงียบเกิน เงียบเกินอันนี้อันนี้คือเงียบไป อ่าได้อ่ะผมไม่เอาเลยแสงมืดเอาแบบขอการันตีทุกดอกเป็นลม แล้วเดี๋ยววันที่หนึ่งจัดโพแสงเมจิกในมืด ดี เค แสงตัวโกงๆอ่ะเอามาให้ผมหมด พาราแสงเงี้ย จัดมาเลย ตัวที่สองเลยครับ
このブーメランで炎の海にしてあげる。
มึงออกไปแล้วไม่ใช่หรอ ยังกลับมาอีกหรอตัวก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย โอ้ มาหนึ่ง และ เอ็งเกินไปเปล่า เจมส์ เฮ้ย โอเค หน้าเกือบมืด เอ้า มาอยู่ครับมาอยู่มาอยู่เฮ้บ
誓ったの、
โอ้โหไปทางนกเออไปทางเงือก
あなたを守るとね。
โอ้โห โอเคสิบสามถ้างั้นเรากลับไปเปิดน้ำต่ออีกหนึ่งการันตีสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมหมดแล้วนะคุณผู้ชมเฮ้ยได้ลมอีกตัวหนึ่งนี่อ่ะถ้างี้ไปกันต่อ ไปกันต่อสองการันตีครับสี่ร้อยใบ โอเค ผมไม่อัดเพิ่มนะแสงแบบอัดหาแสงมืดอะไรเงี้ยผมผมพอละเอาแค่นี้แหละ โอเค เงียบกึบ ไอ้ แม่งจะไม่ให้เราจริงเหรอวะฮะ เออ หุยเอาแล้ว ของมืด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 
暴風が吹き荒れるだろう。
โพแสงโพแสง
正義とは何か
โอเค
教えてみせよう。
แม่งเอ้ยเที่ยงทำซะอีกอ่ะเราโอเคละ ที่เหลือก็ผม skip เลยแล้วกันนะคนดูจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลา โอ้โคตรเซ็งเลยว่ะ โอเค แล้วก็ลม นะครับเปิดเลยคนดู อืมแพนด้าน้ำไป cutscene ไปทีนี้ สุดไม่ได้อะไรเลยอ่าก็ได้ครบแหละแต่ว่าแสงมืดไม่ออกอะ stream เรามันจะไม่มีแสงมืดออกได้เหรอวะ พวกเองว่าไงวะฮะพวกเองว่าไงวะ มันฉุนกึกเลยวะ ใบเดียวพอใบเดียวพอ <laughs> เอาละฮะอันนี้คือของแถมนะของแถมผมแถมให้คนดูนะผมตั้งใจอยู่แล้วแหละว่าจะเปิดหนึ่งใบนะครับเพราะว่าจะเปิดวันนี้หรือทำคลิปเดือนหน้าก็มีค่าเท่ากันนะครับ เอากันตรงๆนะ ผมไม่หวังแล้วคือตัวที่ผมได้อะผมค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจนะว่าใบเนี้ยแทงยังไงก็ออกตัวเหี้ย <laughs> เพราะ ไอ ดี ผมอ่ะมันมีตัวดีเยอะแล้วหลายตัวแล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีแบบตัวโกงเว่อร์ๆแบบหลายตัวก็ตามแทงยังไงก็ออกตัวเหี้ยอ่ะแต่ถ้าออกตัวดีไม่มึงก็กลัวคนดูระหว่างมึงจะขำหรือกูจะขำอ่ะ มา ห้า สี่ สามผมจะไม่ดูจอนะผมจะก้มหัวแล้วฟังเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่ปิดแล้วฟังเสียงด้วยกันปะเอาว่าแฟร์ๆปะคนดูเอาปะ ผมย้ายจอไปทางซ้ายก่อนผมก็จะไม่เห็นละจอมันจะมันจะอยู่ฝั่งนี้เร่งเสียงเกมหน่อยอ่ะได้จัดไป เต็มหลอด สาม สอง ไปเจ๊
爆撃開始。どけどけ。
บอมปะ เสียงบอมปะคุณดู เสียงบอมปะ เออผมไม่กล้าหันไปดูอ่ะกูยังไม่เห็นคนดูบอมยังไงก็บอมเว้ยเสียงอ่ะ โอ้ชัด เอ้ยโจ๊กโจ๊กโจ๊กป่ะ ไอ้ ยังโอเคนะที่ได้บอมมืด ยังโอเคนะที่ได้บอมมืด <laughs> ผมบอกแล้วแทงยังไงก็เฮีย ยังโอเคนะที่ได้บอมมืดเพราะว่าเล่นได้นะครับอันนี้สาระนะครับไม่ได้แบบว่าไม่ได้ปลอบใจตัวเองนะครับถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้ในที่สุดผมมาเข้าแก๊งบอมกับเขาแล้วครับคุณผู้ชม โอเคโอเคโอเคอีกสักใบดีกว่าวะกูร้อนละ
私が一番強
แม่งได้บอมไงว่าแจกบงแจกบอมบ้าเปล่าเฮ้ยคนดูคือใบนี้ใบสุดท้ายต่อให้กูจะร้อนแล้วจะเปิดต่อสั่งให้กูหยุดโอเคนะนี่คือใบสุดท้ายถ้ามึงไม่ห้ามกูนะกูยังไม่เปิดให้มึงเห็นละกูทำคลิปอย่างเดียวละเมื่อกี้บอมออกไปละเอาเหมือนเดิมนะคนดู เราจะมาฟังเสียงกัน มาครับคนดู ช่วยกันฟังเสียง ห้า สี่ สาม สอง ไป คนดู คนดู
俺を呼んだ勇気だけは認めてやろう。
เฮ้ยคิเมล่า ใช่ปะ คิเมล่าปะคิเมล่าหรือดีเค อีฟิตเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยคิเมล่าดีเคอีฟิตเฮ้ยเอออีฟิตปะวะ เอาละเอาละเดี๋ยวผมผมปิดก่อนผมผมต้องไม่เห็นไม่งั้นไม่มันไอ้เหี้ยฟิตปะวะเออมันคล้ายๆฟิตเหมือนกันนะเมื่อกี้ ฟิตมืดเหรออันนี้คือมืดเหรอฟ้าอย่างนี้คือมืดเหรอมันไม่เกี่ยวเปล่ามันเป็นฉาก เฮ้ยลึกจังอะ ลึกจัง เฮ้ยลึกเกิน ชัด ฟิตมืดใช่ปะ ฟิตมืดโอเคโอเคไม่แย่ครับอันนี้ถือว่าสำหรับผมผมให้เป็นตัวดีนะสำหรับผมผมให้ตัวดีผมไม่รู้คนอื่นว่าไม่ดีหรือเปล่าแต่ของผมคือตัวดีนะเพื่อเป็นการแบบว่าเดี๋ยวหาว่าผมแบบลำเอียงเฮ้ยฟิตมืดดีปะ
ดีไงตอนนี้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องโดน PALADIN น้ำเคาน์เตอร์
คนอื่นว่าไงคนอื่นว่าไงดีปะ
แทนออไฟเวลาเจอ PALADIN นั้น
ดีมันแทนออไฟได้ตอนนี้
นี่ไง
ไม่ดีพี่เพราะผมแทงข้างไม่ดีไปพี่ไม่ดี
โอเค เนี่ยมันดีมันไม่ใช่ไม่ดีมันมาแทนออไฟออราเคิลน่ะโอเค ดีครับตัวที่มันล้าง buff ในเกมมันมีไม่กี่ตัวนะเว้ยที่ล้างหมดหัวคนดูเออแต่เดี๋ยวก่อนนะผมไม่ซ้ำนะ <laughs> ผมไม่ซ้ำอีกแล้วเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเปิด scroll นะโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิด rune พาราไฟนะครับก็ผมทำเป็น rune เกาะเลือด def ผสมกันนี่คือ stat ที่ผมทำได้ผมไม่เอาต้านทานเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าพารามันแก้ด้วยตัวมันเองได้หรือไม่ก็ให้ตัวอื่นแก้ได้มันจะแก้ไปไหนแก้กันมาเพราะฉะนั้นต้านทานสำหรับผมผมไม่ไม่ชอบเท่าไหร่ก็มาที่แม่นยำเอฟเฟกต์เก้าสิบแปดถามว่าทำไมเยอะเยอะด้วยตัวสมุดเยอะด้วยตัว rune บางอันที่ติดนะครับมันทำให้ดึงขาได้ง่ายๆแล้วก็เราไปกันที่ def เก้าพันสามร้อย จริงๆอะผมอยากได้ def หมื่นด้วยซ้ำนะแต่ว่าผมรู้สึกว่า def หมื่นมันเยอะไปเดี๋ยวเลือดน้อยมันเวลาโดนเจาะเกาะมันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับก็เลยทำ def ลดลงมาหน่อยแล้วก็เลือดประมาณนี้อันนี้คือ rune ประมาณ แปดแสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบางอันก็กำหมาเนี่ยยังไม่ได้สวยเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ก็ใช้ได้แล้วอันนี้คือ rune ของพาราไฟมาที่ rune พาราน้ำกันบ้างพาราน้ำนี่หลายคนถามเยอะทำ damage ได้ไหมส่วนตัวผมบอกเลยว่าทำได้แต่จะไม่ทำเยอะมากนะครับจะเน้นไปที่เลือดซะมากกว่าแล้วก็มี def ติดปลายๆผมก็ทำไว้ประมาณนี้ซึ่งตัวมันเองมันมันดูแลตัวเองได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น def ไม่ต้องเยอะเวอร์แต่เน้นให้เลือดเยอะเพราะว่ามันจะมี damage ประมาณนี้หลักๆแล้ว skill มันก็มาจากการทำ damage ของเลือดถ้าเป็นไม่ได้ก็อาจจะลดลด def ลงมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นี่นี่ผมยัดให้เลือดมันได้เยอะเนี่ยเราสามารถลดเอา def ออกได้หนึ่งเม็ดนะแล้วก็ไปเพิ่มเลือดเลือดก็อาจจะขึ้นเป็นน่าจะเกือบเกือบแสนนะครับถ้าเปลี่ยนธนูเลือดแสนป่าวะเดี๋ยวลองแป๊บนึงนะ อ่านี่ถ้าเปลี่ยนธนูก็เลือดแสนหนึ่งมาที่ rune ของพาราลมพาราลมก็เหมือนเดิมครับต้านทานผมไม่ทำก็เป็นแม่นยำเอฟเฟกต์ไม่รู้ว่ามาทำไมเหมือนกันมันมีติดมาให้เป็น def หกพันห้าร้อย นะครับเลือด หนึ่งแสนสองหมื่น หลบหลีกแปดสิบนะครับผมไม่ทำหลบหลีกร้อยเพราะว่าไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเพิ่มไปมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วก็เลือดเยอะไว้เพราะว่ามันจะได้โล่ได้ buff ของมันเองอะให้มันแข็งขึ้นก็ใครที่จะทำตามดูเป็นแนวทางได้นะครับแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันแล้วแต่สไตล์นะครับแล้วก็ใครที่ดูผมอยู่แล้วไม่ได้เติมเยอะลด stat คุณลงนะเวลาคุณจะทำตามผมเนี่ย def คุณอาจจะเหลือแบบ แปดพันเก้าร้อย แปดพันแปดร้อย และเลือดอาจจะเหลือ แปดหมื่น อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมสมุดตันนะครับแล้วก็ใส่สมุดแบบสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยแบบ stat มันเลย over ก็ประมาณนี้แล้วกันที่ผมจะเปิดให้ดู
แสงมืดไอ้สี่ห้าดาว ใช่ปะมันหลีป่ะ น่าจะหลี
เอา
魅力に逆らえるかしら。
เฮ้ย
แต่วะ
What the fuck
ไอ้
อุ้ยเฮีย
เออใบฟรีได้ออกมึง
เปิดใบฟรีได้ออกมึง เอาของฟรี
มันทำได้ยังไงวะ
หวานเจี๊ยบของฟรี
จอไปดูแวมแตกเลย
ประเด็นคือใบฟรีประเด็น
<laughs>